คอนเทนต์นี้ฮะเหมาะสำหรับนักสะสมวัยผู้ใหญ่ครับผม สวัสดีครับ What's up guys? Welcome to JOKKY-JIKKY Channel by HereHem ครับผม Channel นี้เราจะมารีวิว Movie Comic Collection กันนะฮะ พรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกัน ถ้าอย่างนั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเพียงกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะ ใครสนใจ Action Figure นะฮะ ลองเช็คดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับผม มีของไม่มีของไงลองดูก่อนนะฮะ วันนี้เราจะมา Unbox Marvel's Nakia จากเรื่อง Black Panther ครับผม 360 องศาเลิฟๆเลยครับผม โอเค ด้านบนก็เป็นโลโก้ Black Panther นะครับ Build a Figure Black Panther Wave 1นะอันนี้นะฮะ Okoye นะฮะ Okoye คือใครนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างหลังนะฮะ นี่ก็เป็น Black Panther Marvel's Nakia นะครับ Nakia เป็น นางเอกของเรื่อง Black Panther นั่นเองนะครับ คือเป็นแฟนของ Black Panther นั่นแหละนะฮะ จำชื่อฟาบาทไม่ได้ละ <laughs> จำได้แต่ว่า Black Panther กับฟาบาทนะที่เขาเรียกกัน นี่ก็เป็น รูปเหมือนกับว่ากึ่งกึ่ง comic กึ่งกึ่ง movie นะฮะ image ด้านข้างนะฮะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นรูปเดียวกันนั่นเองนะฮะ ด้านหลังนี้ก็เป็น Nakia นะฮะ เราคงไม่ได้ลงลึกในส่วนของ story นะฮะของ Nakia มากนะฮะ แต่เราจะมาดูนี้ครับผม เป็น wave Build a Figure Okoye นะครับ Okoye ซึ่งเป็นตัวทหารผู้หญิงของ Black Panther นะครับ ซึ่งตัวเล็กมาก นะสำหรับ ตัว BAF แต่เป็นตัวที่เล็กนะฮะ อันนี้ก็เป็น figure ใน wave นี้ครับผม โอเคด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เรามา แกะกล่องเลยดีไหมฮะ แต่ขอไปขยี้เรื่องart story ของ Nakia กันหน่อยนะฮะ Nakia ครับผม อันนี้ก็เป็นรูป movie นะครับ เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามีความ มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์ นี่ครับผม บาง ภาพเนี่ยก็ดูน่าเกรงขามนะครับน่าเกรงขาม Black Panther นะครับ เป็นหนังปี 2018 นะครับ คะแนน 7.3 เต็ม 10 เลยนะครับ ใน IMDb นะครับ ก็เรียกได้ว่า ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ เป็นหนังที่ ได้รับอะไรนะ ขนานนามเป็นประวัติการณ์นะครับ โดยเฉพาะ นักแสดงนำผู้ชายที่ไปออกนิตยสารชื่อดังเลยนะฮะ นี่ครับผมสิ่งที่น่าสนใจของนักแสดงที่แสดงเป็น Nakia นะฮะ ลูพิท่าเนยองโอนะฮะถ้าออกเสียงผิดยังไงขออภัยนะฮะคือ <coughs> ชอบที่เขาไปเล่นเรื่อง Us มากเลยนะฮะ Us ก็เป็นหนังที่หักมุมแล้วก็สนุกมาก 12 Years a Slave นี่ก็เหมือนเคยดูเหมือนกันนะฮะแต่จำไม่ค่อยได้นะฮะ นี่ก็โปสเตอร์ที่ชอบมากเลยนะฮะ Black Panther ครับผม ชอบมากเลยนะที่เป็นแบบมีความสมมาตรของกราฟิกนะฮะทั้งสองด้านอะไรแบบนี้นะแล้วก็มี art วางตัวนักแสดงนะฮะ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งในฉากนะฮะที่ Nakia นะฮะ หรือ Marvel Legend ที่เรากำลังจะ unbox เนี่ยนะฮะ นี่เลยครับ costume ตัวนี้เลยนะฮะ คู่กับชูริครับผม นี่ก็เป็น Nakia กับฟาบาทนะครับ story ก็ประมาณนี้นะฮะเราลองมาเทียบหน้าใกล้ๆนะ หน้าของนางเป็นอย่างไรบ้างนะฮะโอ้โห เรียกได้ว่าเดินออกมาจากหนังกันเลยทีเดียวนะฮะนะตัว figure นะฮะ <coughs> อย่างกับเดินออกมาจากหนัง โอเคครับผมเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะฮะ ก็จะกล่องนี้ก็เรียกได้ว่า ย้ายบ้านนะฮะแล้วก็โดนไอ้นั่นไอ้นี่ทับนะฮะจนมันเขาเรียกว่าอะไรกล่องเบี้ยวเลยนะฮะกล่องบิดเบี้ยวเลยนะฮะ ก็สกิดเทปกาวไว้นิดนึงครับผม เปิดสลักไปหน่อยเดียวนะฮะ Marvel Legend เรา unbox กัน ประจำนะฮะ unbox กันอยู่แล้วนะฮะโดยเฉพาะ ในกลุ่มเนี่ยนะฮะ มาแกะกันมันเลยครับผมออกมาแบบโอ้โหตัวเพียบ ตัวเพียบดีไซน์เพียบนะฮะ character เพียบ build ทีมกันมันเลยครับ เปิดสลักมาก็เปิดฝาเปิด flap สอง flap บนล่างนะฮะ ถอดออกมาเป็นลิ้นชักเลยครับผม กล่องก็ไม่มีอะไรไว้ข้างล่างไป นี่นะฮะ Nakia นั่นเองนะฮะ ชอบตรงที่ว่าแถมชุดมาสองชุดชุดหนึ่งก็คือเป็นชุดของโอโคเย่นั่นเองนะฮะ เอาชุดโอโคเย่ออกมาก่อนเลยนะฮะนี่ก็เป็นชุดโอโคเย่ครับผม โอเค ก็มาดูอาวุธของ น่าสนใจนี้นะฮะเป็น background Black Panther ครับผม โลโก้นะเป็น iconic นะด้านหลังไม่มีอะไรนะฮะ ชวนคุยแกะกล่องกัน คืนวันศุกร์ครับผม Party at Home นะฮะ <laughs> นี่เรียกว่า Party at Studio โอ้นี่ก็เป็นหอกของโอโคเย่นะฮะยาวๆนะฮะ ยาวแบบว่าตั้งแต่มุมของกล้องไปอีกถึงมุมหนึ่งของกล้องเลยนะฮะยาวได้อีกนะฮะ ก็เป็นอาวุธ ของ Nakia Nakia นี่ใช้ดาบเล่มนี้ด้วยเหรอฮะไม่แน่ใจนะฮะส่วนใหญ่เห็นแต่อาวุธกลมๆนะฮะ นี่นะฮะ อาวุธ Nakia ครับผม Nakia Nakia พูดไปพูดมาเป็นโนเกียนะ นี่ก็เป็นอาวุธอีกอันหนึ่งนะฮะ เหมือนเป็น ดาบวงกลมหรือเปล่า ดาบมีคมรอบๆเลยนะยกเว้นตรงที่จับนะฮะ อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันเลยฮะ เรียกได้ว่า อันซ้ายอันขวาใช้แทนกันได้นะฮะไม่มีข้างนะไม่ได้บอกระบุว่า left right อะไรมาชัดเจนนะฮะ อ่ะเรามาแกะ Nakia ออกจากกล่องกันเลยครับผม Black Panther นี่ก็เรียกได้ว่าปี 2020 นี่ก็ 2 ปีมาแล้วนะฮะเจ้า figure ตัวนี้นี่นะเหมือนโดนดองนะฮะดองอยู่ในกล่องนะ เราก็มาเป็นหน่วยกล้าตายแกะกล่องให้เพื่อนดูเลยครับผมใครสนใจ Nakia นะฮะเช็คดูได้ที่ลิงก์ใน description นะฮะ มีลิงก์ให้ครับผมแต่จะเป็นอีกทีนะฮะคือเป็นชุดที่คล้ายๆกันนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าคงไม่ใช่ Nakia เป๊ะๆนะฮะเพราะว่าตัวนี้โคตร rare แล้วนะ <laughs> โคตร rare จริงไหมนี่เลยฮะ Nakia แกะมาแล้วครับผมล้อเล่นนะฮะ เป็นถาดพลาสติกนั่นเองฮะอันนี้ Nakia เดิมๆออกมานะฮะ จากกล่องนะฮะ หน้าอย่างเหมือนนะฮะเหมือนเดินออกมาจาก movie เลยนะฮะเดินมาจากหนังกันเลยทีเดียว เรากลับไปที่ Art Story กันนิดนึงนะฮะนี่นะฮะ หน้าแบบ up close close up นะฮะ close look กันเลยทีเดียว นะฮะ นาง คือเทคโนโลยีการปริ้น 3D ยิ่งสมัยปัจจุบันนี่นะฮะยิ่งโหดแล้วก็ยิ่งสวยเข้าไปอีกนะฮะ โหดแล้วก็สวยไปเรื่อยๆครับผมอ่ะ เรามาดูกิมมิคคร่าวๆของ Nakia กันดีไหมฮะ Nakia ทำอะไรได้บ้างนะฮะ ก็เป็น single joint นะฮะแล้วก็มี shoulder pad ตรงนี้นะฮะ shoulder pad ก็เรียกได้ว่า ติดเหมือนกันนะฮะ ส่วนก้มโอ้โหก้มได้เยอะนะฮะ ถือว่าเป็น figure ผู้หญิงที่ก้มได้เยอะเลยนะฮะ แล้วก็เงยนะฮะ แหงนได้แบบนี้เลยนะฮะก้มได้เยอะโอ้นี่ก็เป็น cool gimmick นะฮะอย่างหนึ่ง ท่าบินนะฮะจัดท่าบินนี่ได้สบายเพราะว่าเวลาแหงนนี่โอ้โหแหงนแบบนะฮะแหงนขึ้นตั้ง ขึ้นฟ้าเลยนะฮะทำท่า Superman fly นะ เป็นหนึ่งในกิมมิคที่ นะฮะ work เลยนะฮะถึงแม้ตัวนี้จะไม่ได้บินก็ตามนะฮะ <laughs> นี่แบบเร็วๆนะฮะโอเคนี่ก็เป็นจุดขยับทั่วไปมาของ Marvel Legends ครับผม ก็เรียกได้ว่าสวยงามนะฮะชอบตรงที่ detail โหดตรงนี้นะฮะ detail โหดมาก คือเป็นอะไรที่เดินออกมาจากในหนังกันเลยทีเดียวนะฮะ เรามาพา Nakia ยืนนะฮะได้ไหมนะฮะแบบยืนแบบเร็วๆนะฮะโดยที่ไม่ได้ตั้งขาตั้งอะไรมากนะฮะอาจจะ นั่นแหละนะฮะ ถ้ายืนได้ช้านะฮะเราก็มาใช้ วิธีลัดกันเลยดีกว่าครับผม ขาตั้งนั่นเองนะฮะ จับไปเลยจบนะฮะ จะได้ไม่ต้องคิดยาวเกินไปนะฮะ ต่อมาเรามาดู Art of Compare กันดีกว่าครับผม เปรียบเทียบสเกลเดี๋ยวฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะนะ เกะกะนิดนึงนะฮะ ขอเก็บหน่อย โอเค Nakia ครับผมยืนคู่กับตัวที่เฮียเหมภูมิใจนำเสนออีกแล้วนะฮะ คือเป็นตัวที่custom เองนะฮะ Emma Frost Hellfire Club Custom Made ครับผม ก็เป็นEmma Frost ปี 2020 ที่อยู่ในแพ็ค 4 ตัวนะฮะ ที่ใกล้จะได้pre-order กันแล้วนะฮะ แต่เฮียเหม custom mod ไปล่วงหน้าแล้วครับผม นี่ก็เป็น Batman Who Laughs นะครับ mcfarlane Toy DC Multiverse นะครับ พี่ท็อด McFarlane ของเรานั่นเองนะครับ ผู้ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิต DC Comics Action Figure ไปนะครับ ต่อจาก Mattel นะครับ ก่อนหน้านั้น Mattel นี่เรียกได้ว่าโดน Community หรือว่าโดนคนในวงการ figure นะครับ ด่ากันยับนะครับงั้นบ้างแหละ อย่างนั้นบ้างแหละนะฮะ อันนี้ไม่ได้ลง detail นะฮะ อันนี้เป็น scene ของ Nakia ครับผม โอเค นี่ก็เป็น Art of Compare ครับผม ต่อมาครับ ทุกคนคิดว่าเรตติ้ง Nakia นี้ให้เท่าไหร่ดีฮะ จากความสวยของนางนะฮะ ที่costume detail ขนาดนี้นะฮะ แล้วก็portrait หน้าระดับนี้นะฮะ รู้สึกจะใกล้ไปนะฮะ ใกล้ไปนิดนึงนะฮะ เต็ม10ให้เท่าไหร่ดีฮะ โอ้โห print 3D โหดมากนะฮะ detail เสื้อผ้า โอ้โห โหดมาก โหดนี่หมายถึงว่าดีนะฮะ detail ก็ดีสวยนะฮะ เฮียเหมคิดว่าจุดขยับนะฮะ โดนหักคะแนนจุดขยับไปคะแนนหนึ่งนะ เพราะว่าคือยังเป็น single joint ที่ elbow นะฮะ เป็น single joint ที่ข้อศอกนะฮะ ยังไม่ใช่ double joint นะฮะ ก็นะโดนหักเรื่องนี้ไป ส่วนเรื่องอื่นๆนะฮะ shoulder pad ทางขวาทำให้ขยับแขนได้ลำบากเหมือนกันนะฮะ ทางแขนขวานะแต่เจอ 3D print ที่หน้าไปนะฮะ อย่างเหมือนนะฮะ อย่างเหมือนอ่ะนะฮะ ก็ถ้าใกล้แบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูแบบเทียบกันดูไหมฮะ นี่นะฮะ โอ้โห อย่างกาเดินออกมาจากในหนังกันเลยทีเดียวนะฮะ แหมติดที่ว่าในหนังเนี่ยอาจจะหน้ากลมๆมีนิดนึงนะฮะ แต่ว่า figure เนี่ยหน้าค่อนข้างจะผอมๆหน่อยประมาณนั้นนะฮะ ก็ต่างกันเล็กน้อยเองครับผมงั้นเอาไป 9 เต็ม 10 แล้วกันนะผม 9 เต็ม 10 แล้วกันนะฮะ ครับ นั่นก็เป็น Nakia เรตติ้งครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ episode ต่อไปเร็วๆนี้ครับผม love ๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเฮียเหมลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ